โอ้ย แดดเว้ย ไปสักก่อนเดี๋ยวจะนอนก็ได้เวลาไปตลาดเฮ็ดไป ก่อน
จะเข้าห่มแล้วเนาะ
ไปเรื่อยๆก่อน จังไดดอก โอ้ยแดดก็แดดเว้ย หิวน้ำเลยละ เอาน้ำมากินนะ ผมอมก่อนแดด กักแดดเนี่ย น้ำหยังคือแซ่บแต่นะ เปล่าบ่
มาเป้า
โอ้ วานน้ำสไป
น้ำยังให้กินไป
ก็เอาสัน ครับผมสวัสดีครับผมมือเดวิดนะครับผมวันนี้ จะมาบอกเล่า ภาษาเขมรนะครับผมบอกให้ฟังนะครับผมว่าภาษาเขมรคำว่าน้ำนะครับผมมัน เสียมาเรื่องน้ำนะครับผมคำว่าศรีสะเกษ ภาษาศรีสะเกษคำว่าน้ำมันบอกว่าจังไดครับภาษาเขมรนะครับผมเอาเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดกันนะ
น้ำก็ตึก
น้ำภาษาเขมรเพิ่นเอิ้นว่าตึกนะครับผมอยากกินน้ำนี่สิว่าจั่งใด
ตึก ตึก เคียนผักตึก เคียนผักตึก
ก็ซ่าๆนะบอก
เลียนผักตึกอยากกินน้ำ
เพียนหรือเกลียน
เคลียนคอควายลอลิงเคลียน
พูดแรงๆเรียนปกติมันว่าอยากกินน้ำมาบอก
เคลียนผักตึก แมน
ว่าอยากกินน้ำนะครับผม นี่คือเป็นภาษาของเขมรจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นนะครับผมเพิ่นใช้คำว่าน้ำ
บ่แม่นตึกราบ้านช่องนะ
ว่าแม่นตึก ใหญ่ตึก ที่เขาเจ้าสร้างบ่แม่นคำว่าตึกนี่คือน้ำนะครับผมน้ำกินนี่แหละครับผมเกิดว่าเฮาไปเที่ยวงานหรือว่าเฮาไปไสของคนจังหวัดศรีสะเกษหรือของสุรินทร์นะครับผมเวลาเฮาอยากกินน้ำเฮาก็สิได้บอกว่า ขอตึกกินแน่สินะขอน้ำกินแน่ตึกล่าต้องกินน้ำกินแน่
ตึก ติงตึกละ ซื้อน้ำกินแน่ซื้อน้ำแน่ไหมค่ะ
ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวข้างหน้านะครับผมสิมาแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมว่า อีกแบบหนึ่งนะครับว่าเป็นภาษาอีหยังแน่สิใส่อีหยังแน่นะครับผมต่อไปนะครับผม เดี๋ยวสิมาบอกอีกเทื่อนึง นะครับว่าเป็นภาษาต่อไปนี้อีหยังนะครับผมคำพูดเป็นว่าอย่างไรนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ